ทีนึงได้ไหมครับ
ที่รักอยู่
อ่าบ๊ายบายครับที่รักเดี๋ยวผมมาหาใหม่
ให้เขา
ขอจุ๊บขอจุ๊บหน้าผากทีนึงได้ไหมถามเขาก่อน
อ๋อโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไป
เฮ้ยจุบแล้วจุบแล้วผมจุบได้เลย
ขอจุ๊บก่อน
หรือว่า
แจ็คกี้อ่ะ
ขอจุ๊บก่อนขอจุ๊บก่อน
หรือว่าที่รักจะมาที่นี่คะ
คุยกับผัวเขาอ่ะแจ็คกี้
นี่นี่คนนี้ก็ได้นี่คนนี้โสด
อ้าวทำไมอ่ะ
สวัสดีครับ
หึ
ครับ
โสดไหมครับ
สดอะไรครับ
โสดไหมครับโสดไหมครับ
อ๋อยแล้ว
สดอะไรครับ
โสดบ่ครับโสดบ่ถามตอนนี้โสดบ่
แล้วจะขายยังไงอะขายคืนพี่เอ็กอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าครับ ไงครับ
อ่านี่หมายความว่าจังไรครับ
ถ้าไม่มีใครซื้ออ่ะ
ครับ
แจ็คกี้ผมบ่ได้ค่าร่มอ่ะผมจีบคนพอเป็น
ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็ โหไม่ได้
อ่าก็โดดครับที่รบกวนเวลาครับ
คุณครับ
ครับ
มึงไปจุ๊บอะไรเขาอ่ะ
เอาเอา
ว่าไงครับ
คือเพราะว่าพอดีว่าน้องผมอ่ะตอนนี้กำลังแบบ เด็กกำลังที่จะแตกหนุ่มอะครับ
แตกอะไรนะครับ
แตกหนุ่มครับ หรือได้แตกไอ้นี่ดีครับ
อ๋อ แตกอะไรครับ
แตกนอกครับ
เฮ้ยแจ็คกี้บ่เอา
เฮ้ย
อู้ กามกามบ่เอา
ไม่แตกแตกหนุ่มไหมออกมาโลกภายนอกไงครับ
อ๋ออ๋อรอรอโอเคโอเคครับ
ใช่ครับ ตอนนี้เขาอยู่เขาแตกในอยู่ครับตอนนี้ คือเขาเป็นหนุ่มที่แบบยังไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไอซ์ครับ
ไอ โอ้ยเขาทางผมเลยครับผมมักโดดไอ
ตามเข้ามา
ยะ
ฮะอะไรนะครับ
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับ
ไอซ์เหรอครับ
ครับ
น้องผมก็ชื่อคล้ายๆคุณเลยครับ
ครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อกัญชาครับ
ครับผมชื่อกัญชาครับ
เขาบอกว่าผู้ชายคุณผู้หญิงชอบผู้ชายตลกใช่ไหมครับ
ครับ
มึงโชว์ไปหนึ่งมุกไปกัญชาน้องรัก
อ่ะโซไปหนึ่งมุกบ่
อืม
มันมันควักบ่ได้อ่ะมันอ่าเขาสิว่าเฮือนกลางบ่แต่ควักมุกโชว์เขาอ่ะ
อืม ผู้หญิงชอบผู้ชายตลกน้องชายเองลุยเลยเชื่อพี่ ทางนี้มันทางของเองว่ะพี่ว่า
เอามาผู้ชายตลกบ่ครับ
ใช่ครับ
อ่าคนผู้หญิงเห็นกงใหม่กงนั้นบ่ครับ
เห็นครับ
อืม อ่าผมเคยไปยืนอยู่อ่ะ สามวันสามคืนอ่ะ อืมเพื่อรอคุณ อืมเจ้า
เราไม่เข้าใจ
ครับนิดนึงครับคือน้องผมนี่ยังไม่ได้เรียนภาษากลางครับเพราะคุณคุณพูดภาษากลางเก่งไหมฮะ
อ่า ภาษากลางเหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ปกติอะครับ
คืออยากจะรบกวนเวลาคุณสักแบบวันละนิดนึงได้ไหมครับแบบช่วยสอนภาษากลางให้น้องผมหน่อยได้ไหม
สอนอย่างอื่นได้ไหมครับ
สอนอะไรงับมึงมึงถามดิมึงถามดิสอนอะไรงับ
ภาคกลางแนวใดอ่ะแจ็คกี้ อ่ะสอนอะไรครับผมมัก
สอนสอนอะไรงับงับด้วย
สอนอะไรงับผมชอบเรียนกายภาพบำบัดอะครับ
โอ้
พอเสียงนี้ไปจีบสาวรอดไหมอะ
น่ารักชะมุด
อ่าเห็นไหมใครๆก็ว่าน่ารัก
โอ้โห มึงไปไอใส่เขามึงเช็ดแขนเขาด้วย
บ่หลอดอ่ะบ่หลอดแจ็คกี้
ผมขอขออนุญาตเขาพี่ครับผมขอเช็ดแขนพี่นะครับพอดีว่ามันมันเลอะ
อ่าขอเซ็ตแขนนะครับ โอเคครับสะอาดเรียบร้อยครับ
แล้วทีเนี้ยครับคือน้องผมอ่ะ อย่างก็อย่างที่บอกครับคือน้องเป็นคนอีสานครับเพิ่ง import มา คือคุณจะมีเวลาว่างนิดนึงไหมฮะ
อ่า
สักวันละนิดก็ได้ครับไม่ขอเยอะครับเอาที่คุณสะดวกครับ
อืมแบบว่า อ่าเวลาว่างไปใส่ตังรวมกันนะครับ
ใช่ครับพอดีว่าน้องผมแบบคือพ่อพ่อรวยอะไรเงี้ยครับ
นะครับอืมผมเป็นลูกเศรษฐีครับ
อ๋อ
แล้วอยากอยากดูแลผู้หญิงสักคนหนึ่งครับแบบหาผู้หญิงมาดูแลครับคือแบบมาดูแลเขาอย่างเงี้ยเขาออกค่าใช้จ่ายให้หมดเลยครับ
อืมแม่นครับผมรับเลี้ยงบ่ซุอย่างครับ
ว่าครับ
อืมขอแค่มีผมในใจคนเดียว
อยู่ไหนอยู่ไหนครับเพื่อน
อะ
อยู่ไหนครับเพื่อน
อืมสนใจบ่ครับ
ไม่ไม่มึงเหม็นมึงพอแล้วจุกมึงมันเหม็นไอ้เหี้ยไม่ไม่เดี๋ยวผมพี่คุยต่อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คุยโทรศัพท์แป๊บ
เอ้า
อยู่ไหนครับ
อ๋ออ๋อโอเคครับ
เองเองเองคุยต่อ
ไหนครับเพื่อน
อยู่เลเวลครับ
มีรถมารับผมไหมครับ
ไม่มีครับผมก็นั่งรถเข้ามาเหมือนกันครับสุดหล่อ
มารับผมไหมครับผมเดินอยู่ข้างทางครับ
อ๋อเดินต่อไปครับสู้ๆนะบ๊ายบายครับจุ๊บ
เออเออ เฮ้ยแจ็คกี้เขายอมเป็นแฟนข่อยล่ะ
ใช่เหรอ
เออแม่นบ่จะทำเขา
คุณไม่ไม่คุณไอซ์ต้องถามก่อนคุณไอซ์คือคุณไอซ์ก็มีคนมีผู้ชายดูแลอยู่หรือเปล่า กูคุยกับใครครับเนี่ยแม่
เอ้า เอ้าอ๋อเขาแบบว่า อ่าได้รับ การ
คือเขาน่าจะไม่ได้ยินเราอะ
อ่า โปรบอม
ได้ยินไหมครับ
อ่า โลโลครับมาครับ
นี่นะครับ
โอเคครับ
คุณไอซ์มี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 คนดูแลแล้วหรือหรือยังครับ
อืม
อ่าก็มีบ้างครับ
นั่นเขามีบาง แต่ผมแบบว่าดูแลเป็นประจำอะครับมักบอแบบว่า
ใช่ครับแบบคนคนที่แบบสม่ำเสมอกับคุณแบบใส่ใจคุณอะไรเงี้ยแบบ
อืมครับผมอ่าผมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายครับ
อยากดูแล ใช่ครับแล้วก็ก็เสมอไปด้วยครับ
ครับ
อ๋ออันนี้คือ train มาดีใช่ไหมครับ
ไม่ครับคือ
อืมมันบอกครับอ่าบริพารการเทศครับเพราะว่าผม
มันออกมาจากใจครับ
อะไรครับมันอยู่มาจากอันนี้ครับ อืมโอข้างซ้ายครับ เออมันมาจากหัวนม
สองพัน กระเป๋าสามสองสองครับ
ได้ไหมครับคือคุณจะรังเกียจไหมครับถ้าน้องผมแบบอาจจะแต่งตัวซกมกหน่อยครับถึงว่าสกปรกหรือตัวเหม็นก็ตามนะฮะ
อืมครับแต่ว่าเสือผม
ครับ
อ่าแซ่บครับ
ใช่ครับ ได้ได้ไหมฮะ
อ่าได้นี่ได้ยังไงอะครับ
ก็แบบช่วยดูแลน้องผมหน่อยครับ
ใดก็ใดกันนะครับ
ฮะ ครับได้ได้ดูแลกันครับน้องผมจะพูดอย่างนี้ครับ
เออแม่ครับ
อ๋
ใช่ครับ
ได้ดูแลกัน
อ
อืมผมบอกว่าสุดกับขอโทษครับเพราะเสียงมันเจ็บคอเดี๋ยว
ใช่ครับคือ มันก็นิดนึงอะเนาะคือเด็กมันก็ต้องแบบต้องการคนดูแลนิดนึงอะเนาะ
อืมครับแต่บ่ได้ดูแลแบบอ่าพี่เลี้ยงอะครับแบบอ่าอ่าดูแลใจอะครับประมาณนี้ครับเออ
ใช่ครับ ใช่ครับคืออ้าว ไม่เชีย
เอาพี่พี่สาวรับเด็กไปเลี้ยงไหมครับ
โอ้ย ทำเสียงเนี้ย
ให้ขึ้นก่อนไหมคะ
เออเหยียบตีนข่อย
ครับ
ชอบแต่เสียงเหรอครับ
มีหน้ากากกี่อัน
อ่า
ไม่ชอบน้องผมบ้างเหรอ
พอไม่ได้ด่าครับ
มีสี่อันค่ะที่รัก
ประเสียงจริง
จริงเหรอครับ
หมวกกับสีชมพูเป็น
ๆครับ
เจ็ด
เจ็ด
อ่ะพี่สาวชื่อไอซ์ใช่ไหม
ขาดหน้ากากอันเดียวใช่ปะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โห
วัตเตอร์กระเป๋าเลขอะไร
คือ
ดีเลยปกติผมชอบดูไอซ์อยู่แล้วอ่ะ
กระเป๋า
โอ้โห
สามหนึ่งแปดครับ
น้องผมไปดูดให้หมดเลยครับดูดทุกตรงเลยครับทุกซอกทุกมุมเลยเขาบอกอย่างนี้
เดี๋ยวตำรวจจับนะครับ
อ๋อสวัสดีครับติดยานิดนึง
เอาไม่จับแล้วค่ะ <laughs> โอ้
เดี๋ยวเขาต้องไปทำพวงกุญแจ
ไปไหนนะ
ทำกุญแจครับ
สภาพอะไร
หาตำรวจไม่จับฮะ
ทำกุญแจใช่ปะ
ใช่ครับสภาพอาจจะติดยานิดนึงนะครับ
อ๋อทำกุญแจอีก
ช่วยดูแลให้น้องกลับมาเป็นปกติได้ไหมครับ
ที่รักมีของไหม
มีค่ะมีมีมี
จะ
เหล็ก
เหล็กไฮ
พาไปไหนครับ
ไฮ
ครับ
พาไปไหนครับ
จะพาไปขึ้นสวรรค์นะจะพาไปขึ้นสวรรค์ไหมไหมไปไหมอ่ะขึ้นสวรรค์อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยว
เอาขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไปได้ไหมครับไปได้ไหม
ลักพาตัวเปล่าลักพาตัวเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ คือน้องผมกำลังอยู่ในช่วงวัยกำลังแบบ กำลังต้องการ
อ่าอยากดูอยากลองอะครับ
ต้องการขึ้นครูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ฮะแจ็คกี้
ไม่ครับต้องการคุณครูครับคุณฟังผิดหรือเปล่า
อ๋อ
เรา
อ๋อ
ใช่ครับ
เราสอนใครไม่เป็นนะดิ
อืมสอนภาษากลางนิดนึงก็ได้ครับแบบแปลแปลภาษากลางเขา
เรา
แล้วเหล็กมันใช้เท่า
ก็ได้ครับ
อืมขอภาษากลางวันละคำได้บ่
ไหร่นะที่รัก
เอ่อ
ครับ
ใช่
กุญแจ
ผม
ครับ
ใช้สามสิบค่ะหน้าเอ่อหน้ากากใช้ยี่สิบ
เมื่อกี้ยังพูดได้ดิ
อ่าผมบ่ได้เว้าเด้ครับ
โอเค
ไม่ได้ว่า
อุ๊ยอุ๊ย
ฮะใช่ครับคือมันก็มีว่าวบ้าง
เรา
พี่อัลฟาเดี๋ยว
ครับบางเวลาครับ
ชาลอนไปเครื่องเกาะก่อน
ส่วนใหญ่จะว่าวตอนกลางคืนครับอะไรอย่างนี้
อือฮึได้ได้ได้
ครับ
แล้วพี่อัลฟาจะไปทำอะไร
ตอนที่แม่นอนแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อ่ะบางครั้งก็เว้าครับแต่ว่า
มาสเตอร์เรียกตาเอกลงหัวเลย
ส่วนใหญ่มันบ่มีฟีลอะ
เออไปเรื่องกุญแจห้องก่อน
ใช่ครับมันก็ไม่มีฟิลว่าว
เออ
ใช่ไหม
อะไรเงี้ยครับ
ไปเรื่องกุญแจเอ้ยต้องรอน้องอ่ะ
เออ
ใช่ครับมันก็นิดนึงเนาะ
ดีมันคิว
อ่านอ่ะไม่
อืม
คือคุณช่วย
เป็นไรเดี๋ยว
บางวัง
ห้า
เรื่องนั้น
คุณพอช่วยน้องผมเบา
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน
ดีมันคิว
ได้ไหมครับ
ตอนนี้อยากได้ห้อง
ห้า
อะครับ
อ่า
ตอนนี้อยากได้ห้องเดี๋ยวจะไปเคลียร์
อ่ะอ่ะบางเขา
ไม่ใช่ครับ
ที่หลังได้
อ่ามันเว้าย้อนใจแบบว่า
เราก็เราก็ว่าไม่ค่อยเป็น
ไม่ก็
อ่าใจพาไปครับ
อะดิ
คือเคลียร์ทีเดียวเลยไง
อืมแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้เว้าครับเพราะว่าใจมันอยู่กับเธอ
ก็นานเนี่ยก็ให้มันจบจบไปเลย
ไม่ก็คือเคลียร์ทีเดียวเลยสองห้องอ่ะก็ทีเดียวเลย
นี่รบกวนเดินมากันครับคือตรงนี้มันเขาคุยกันอยู่ครับ
อ่าเออครับ
นะครับ เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 ครับหยุดหยุดหยุดครับบ่ต้องย่างบ่ต้องย่างครับ
เดินไม่ต้องยากครับไม่ต้องเดินให้เสียเท้าครับใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเท้าคุณจะเป็นเท้าด้านนะฮะ
ครับครับ นะครับคุณกุลสตรีต้อง
เดินบ่อย ใช่ครับ
อ่าต้องได้รับการดูแลจากสุภาพบุรุษจากผมครับ
ถูกครับ นี่ครับวางวางนี่ครับคือ แล้วสรุปว่าคุณพอมีเวลาว่างไปช่วยน้องผมว่าวไหมครับ
อืมครับถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผม
สรุป
อ่าผม
น้องต๊อบ
อืม
ช่วยช่วยอะไรนะคะ
แบบ
ช่วยน้องผมว่าวครับว่าวภาษากลางครับ
อ๋อ
ครับอ่าดูแลครับดูแล
หรือจะว่าวอย่างอื่นดีครับ
มันมีอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
อ่ามีครับมันมีหลายเว้าครับเดี๋ยวสอนเว้า
<laughs>
อย่างเช่นอะไรครับ
อ่าดึงเว้าครับ
อ๋อ
อ่าบางที่ก็อาจจะอ่าอ่าซักครับ
สักอะไรครับน้องบอกเข้าไป
ซักดิบิชเฮ้ย เฮ้ยบ่บ่แม่นบ่แม่น
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนไงครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสอนภาษากลางใช่ไหมแล้วเดี๋ยวน้องผมสอนภาษาอีสานว่าวครับ
อ่าครับผมอาจจะสอนแบบว่าอ่าสอน
อ่ะเดี๋ยวพาไปว่าวที่อีสานเอ้ยใช่ครับ
อ่าสอนโยคะครับ
ใช่ครับ
อืมแบบอ่าพาไปเรียนเว้าเออ
นะครับก็จะน่าจะว่าวประมาณนั้นแหละครับ แล้วคุณขำอะไรครับเนี่ย
เออครับโอ้ผมจริงใจนะครับ
ครับ
อ่าคุณมองเห็นผมบ่ครับในนี่นี่มองเห็นผมบ่
ใช่ครับ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
อ๋อเอาแปลว่าผมอยู่ในสายตาเขาอยู่จักกี้
ยาฮู
เออ มุกเยอะ
โอ้ไอเดียวเล่นเองขับเองอีกเอาเออเออดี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 
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
คือ ได้ไหมครับสรุปว่าพอพอพอจะได้ไหมครับน้องผมพอจะผ่านเข้าไปแบบให้คุณดูแลได้ไหม
ก็
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวลวนลามนิดนึงครับน้องผมกำลังหิวครับช่วงนี้
อ่ะ อืมเสียง ที่กำลังแบบว่าหิวใช่ไหม
และ
เอาบ่ได้หิวครับมันเป็น
ใช่ครับเขาหิวครับหิวนมครับ
เฮ้ยฮะ
เด็กกำลังหิวนมครับ ไอ้สมพีเป็นอะไรก็เพิ่งหิวอ่ะ
โอ้ยหิวนะเอิ้นบ่ อ่าแบบว่า
ไม่ก็หิวนมเดี๋ยวให้คุณไอซ์พาไปซื้อไง
อืมอืมเอาค่อยมากินสัตว์แบบว่าเอาขวเอาสัตว์อยู่ขั้วโลกเหนือ
ใช่ครับเขาชอบกินนมช็อกโกแลตนะครับคุณไอซ์ผมลืมบอก
อืม
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะที่
อืมผม
บ้านเรามีแต่นมรสสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ้ยผมมักครับผมมักแบบอ่าดูแบบว่า
แล้วแล้วคุณคุณคุณไอซ์นี่ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับแบบพวกชาพวกอะไรเงี้ย
นะครับ อืมผมเป็นเสพได้ผมเป็นเสพ
อ่า
อีหลี อะเสพ อะเซฟรูเลอร์โยเลอร์
เอ่อชอบชอบกินชาไข่มุกไหมครับ
อ่าชอบครับชอบมากเลยมุกเนี่ย
ได้ ฮะ กี่เม็ดดีครับ
ชาไข่มุกใช่ไข่มุกครับชาไข่
อ๋อครับผม
อ๋อโอ้ยอยู่ อ่าอยู่เฮือนผมมีหลายเด้อครับอืมแต่
ใช่ครับ
อ่าเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นผมพกติดตัวตลอดเวลาเลยแต่ว่ามันเปิดเผยอ่าแถวนี้บ่ได้อะ
ใช่ครับพอดีว่าน้องผมเป็นแบบลูกเศรษฐีครับพกมุกมาหลายเม็ดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม อืมแต่ว่าบ่ได้พกติดกระเป๋าอะครับ
ใช่ครับ
เอาพกไว้ตรงไหนอะครับ
ก็คือ
อ่าบ่ได้ครับมันต้องไปบอกอยู่เฮือนนะครับมันบอกบ่ได้มันต้องเปิดตัวไหม
ไอ้สมพีสเปนมึงมันเชี่ยจริงเลยนะ
อืมแต่เปิดอยู่นี่บ่ได้อะครับ
ใช่ครับ
อืมมันเป็นคนแบบว่าอ่าต้องมีวาสนาแบบว่า
มันเป็นมันมันเป็น private อะครับคือมันต้องแบบ
แม่นครับ
คือต้องไปแบบดูกันที่แบบสองคนอะไรเงี้ยครับคือแบบมันเป็นสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตเลยครับ
อืมครับเพื่อความ security ครับ อ่ะ
เอา มันไม่เสียใช่ไหมครับ
ฮะบ่เอาบ่เสียครับ
ไม่เสียครับ
มัน อ่ามันเป็นตัวช่วยที่ให้ผู้หญิงแบบว่า อ่าขึ้นสวรรค์ได้ อ่าหมายความว่าขายมุกแล้วรวย
ชา ชาไข่มุกเนี่ยนะคะ
ชาใช่ครับขายขายมุกครับแล้วก็รวยครับแล้วก็พาผู้หญิงมาขึ้นสวรรค์อะไรเงี้ย
อืมแม่นครับ อืมแบบว่าอ่ารวยแบบว่าอ่าเป็นคนดียังไงไปทำบุญเออขึ้นสวรรค์ครับ
ใช่ครับแล้วก็ก็คือถ้าคุณชอบชาไข่มุกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้น้องผมเอามุกไปขายแล้วก็ไปซื้อร้านชาไข่มุกให้คุณเลย
อืมแต่ว่าก่อนขายนี่ขอใส่อ่าใส่มุกรวมกันได้บ่ครับ
ฮะ
เอาอิหยังอ่ะใส่เอาก็ใส่เงิน
อ๋อครับน้องได้ครับสุดหล่อ
เออ ขายมุกแล้วก็ใส่เงินรวมกัน
เออ
แล้วสรุปว่าคือคุณคุณได้ได้ได้ไหมครับ
อ่า เดี๋ยวเรารับโทรศัพท์แป๊บนะครับ
ครับครับครับ
ครับโหแต่งตัวเซ็กซี่มากเลยอะน้องผมแบบกำลังพาคนไปไหว้แม่ที่จุดวันตรุษจีนพอดีเลยอะ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กการเด็กการลูกพี่ลูกพี่เด็กการ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยยามมาเขาคุยโทรศัพท์ลูกพี่
แอคหน่อยดิมีเอ็มวีแอคดิ แอคหน่อยดิมีเอ็มวีแอคดิมีแอคดิเผื่อเขาจะชอบคนยืนแอคแอคหน่อยเอาดิมีแอคดิ
อ่าเราต้องไปหาเพื่อนนะครับ
ไม่สรุปว่าน้องผมพอจะมีสิทธิ์ไหมครับ
ครับ
ต้อง ต้องลองคุยดูกันครับ
คุณคุยกับคนที่คุณคุยนานหรือยังครับ
ก็ สักพักแล้วครับ
สักพัก
สักพักนี่คือใกล้จะเป็นแฟนแล้วใช่ไหมฮะ
มันเป็นแล้วเป็นแล้ว อ่าถ้ายอมลงปลงใจกะอืมผมก็ยอมรับให้เป็นแฟนก็ได้ครับ
อ่าเออเออเออคือคือแบบได้ได้ได้แบบได้ได้สวมไหมครับได้ได้ใส่ไหม
ถ้าถ้าคุยกับคนมีแฟนมีศัตรูคนเดียวนะครับแต่ถ้าคุยกับคนโสดมีศัตรูหลายคนนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็พูดถูกงั้นผมขอเบอร์คุณหน่อยได้ไหมครับ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเป็นผมขอบ่เฮ้ย
อ้าวสวัสดีน้องพี่พี่ลืมอ่ะน้องสวัสดีครับ
อัน
พอดีว่าน้องผมอยาก
อ่าโทรศัพท์ผมมันห่างอะครับ อืมให้ไอ้ไส้ผมขอก่อนก็ได้อุ้ยอุ้ย
โอ๊ย
ฮะ ช่วยร้องใหม่ได้ไหมครับ
ทำไมครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับก็คือแบบเห็นคุณตกใจก็เลยแบบอยากฟังใหม่ว่าใช่เสียงคุณหรือเปล่า
อืมคุณเห็นบ่ครับอ่าอ่าตะกี้นะมันมีไพ่อ่าไพ่ตะไลมาหาคุณอ่ะอืมผมก็พยายามปกป้องสุดความสามารถผมเหรอ
โหเท่มากเลยครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วสรุปว่าน้องผม
อ่าแต่คนมาอยู่กับผมนี่อ่าบ่มีแม้แต่รอยครับ
จะขอเบอร์ได้ไหม
นะครับขอเบอร์เลยบ่แบบว่าไปติดต่อ
มาติดต่อแบบภาษากลางอะไรเงี้ยครับ
อ่าเอาไปติดต่อคุยอ่าความรู้ครับภาษากลางผมจังได้รู้นำ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอครั้งหน้าค่อยให้ได้ไหมครับ
งั้นคุณจะไปที่ไหนต่อครับเดี๋ยวผมจะพาน้องไปเจอเลยครั้งหน้าเนี่ย
ครับครับ อืมครับไปเจอข้างหน้า
โอ้โห
<laughs> หยอกเล่นครับ
เอ้า
แต่ว่าคุณก็คงจะน่าจะลืมน้องผมแล้วแหละถ้าถึงเวลานั้นอ่ะอาจจะแบบเอ้ยเหี้ยนี่ใครวะอะไรเงี้ย
ฮะ
ไอ้ต้องไปนี่ใครวะอะไรยำนี่ใครวะ
ไม่ไม่
เฮ้ย
ไอ้สถุนหมานี่มันคือใครอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่ะอ่ะสิ่งที่เขาบอกมามันบ่แม่นความจริงครับผมเป็นสุภาพบุรุษครับ
สรุปสรุปชื่อกัญชาจริงป่ะเนี่ย
ใช่ครับอยู่ในสารเสพติด
ใช่เหรอ
เฮ้ยบอกจริงเฮ้ยบอกจริงๆไปผมซื้อสมพีครับสมพี
เหมือนกันครับ คือน้องผมอยากติดคุณไงครับเพราะคุณเป็นสารเสพติดไง
อืมครับผมร้องเพลงม่วนเด้ผมร้องเพลงม่วนเด้
เพราะคุณเป็นสิ่งเสพติดไง
โอ้โห
น้องผมก็เลยอยากติดคุณดู
หามักฟังเพลงบ่ครับมักฟังเพลงบ่
จะร้องเหรอครับ
ครับ
แต่ลองร้องสิครับ
อายจ๋าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอายอาย
เราไปเราไปหนึ่งซิงเกิลน้องชายเอ็งอย่าอายเพื่อนอย่าอายน้องใช่พี่ผู้หญิงเขาชอบคนตลกเว้ย
อุ้ย
ทางนี้มันทางของเองเว้ยน้องเลย
อันหนึ่งซิงเกิลบ่
เดี๋ยวพี่ดีดกีตาร์ให้เดี๋ยวพี่ดีดกีตาร์
แบบว่าลองท่าหนาให้ฟังเนาะ ไปใส่ดีดู เยอะเยอะ เยอะเฮ้ยขอเสียงกีตาร์นำตึ๊ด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 
ได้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 
อ่าโย โย
เยี่ยเอามึงก็ร้องสิเออ
โย โย เฮ้ยเออเดี๋ยวแรปดีกว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแรปโชว์ไปหนึ่งที
สวัสดีครับคุณผู้หญิงคนสวยวันนี้มาเจอส้มพี เป็นโชคดีของเจ้าแท้เด้อติ่งลิงติ่งลิงติ่งลิงติ่งเจอะเจอะ
เย็บ เย็บเย็บด้วยเออใส่จังหวะไปด้วย
คันมีคนในใจทั้งสี่ห้องเดียวผมก็คงสิอดบ่ได้ใจ แต่คันใจว่างผมก็สิขอเข้าไปในใจได้บ่ครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คผมขอถามไรหน่อยได้
เย็บเย็บ
เจอะ
ไหมครับทำยังไงให้เลิกร้องให้ครับ
เจอะ เฮ้อ เฮ้อ
อ่า
คนผู้หญิงคนสวย
อันนี้ อันนี้ลองแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับครับผมหลอก
ใช่ครับแรปครับอันนี้คือแรปครับ
เออเออครับแรปแรปครับผมเป็นแรปเปอร์
ใช่ครับเราเราต่อครับโอ้โหน้องผมกำลังได้ feel เลย
โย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 
yeah ยับยับ
อ่าฮะ
ยับ
อ่าฮะ อ่า beatbox แน่ลูกพี่แจ็คกี้
เอ่อ beatbox เหรอ
อ่า โย
ตึกตึกโป๊ะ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 เอาเร็ว
โย โยสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับสมพี
ยับ
อ่าวันนี้คุณมาเจอผมแปลว่าคุณนั่นโชคดี
เอ๊ะ ยับ ตึกรูตึกรู
อืมผมนั่นเป็นรูปหล่อผมมันเป็นลูกเศรษฐี
ยูฮูยูฮูฮีฮ่า
อ่า คุณก็ขาวสวยอ่านางเอกมวยตีโจะโจะ
ยูฮู ยับยับ
ครับครับเขาให้ฟังทำนี่แล้วครับ
อ๋ออันหลังนี้พอได้อยู่กับ อันแรกนี่ทำแม่งทำแม่งอยู่นะ
อ่ามันเป็นแบบว่าอ่าพื้นบ้านครับพื้นบ้าน
อะไรคือคือน้องผมครบเครื่องนะครับคือคุณได้ไปคือคุณแบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพอน้องผมก็จะไม่ทำอะไรเหมือนกันเรากินเกลือกันครับ
<laughs>
อืมผมกัดเกลือก่อนกินครับเอ้ยบ่แม่น อ่าคือผมกินแต่สอ่าสเต็กอ่ะอืมแต่ละวัน
ใช่ครับคือตื่นมา breakfast ครับ
อืมแบบว่าอ่าทำไมหยุดนะผมเอ๋ อ่าผมซื้อตู้ชานมไข่มุกให้สามตู้เลยแบบว่าอืมกินจนแบบ โห
อารมณ์แบบว่าเบื่อแล้วใส่จีวรไปธุดงค์อยากใส่เสื้อวงไป
ไป
ไปไหนครับ
ไป
ไปคุณจังครับอะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ อ่าบรรณาจัง อ่าเจอกันผมจัง ขออีกแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ครับ
มึงมึงไล่ผู้หญิงได้ไงวะ
อีหยังล่ะอีหยัง
เอางี้นะครับคือ
โบผมให้เกียรติเขาไงเขาบอกว่าเจอเริ่มนา
เอางี้ครับคือ คุณคุณช่วยกอดผมหน่อยนะครับน้องผมจะได้แบบชื่นใจครับ
ฮะ
ใช่ครับเพราะ
อีหยังผมเป็นฝรั่งครับอ่ามาตรงอ่าทักทายโดยการกอดครับ
ใช่ครับ ช่วยช่วยกอดผมให้น้องผมเห็นหน่อยครับ
กอด
ฮะฮะ
กอด
ใช่ครับกอดผมเอ้ย
เฮ้ยแจ็คกี้จะออกดิ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยกูไม่ใช่แล้วสมพีมึงมึงมึงผิดมึงผิดคิวไงก็คือกูเขากอดกูแล้วมึงอ่ะก็จะแบบดีใจไงมึงเป็นฝรั่งก็ต้องแบบไม่ได้คิดอะไร
ฮะ บ่ได้บ่ได้
ช่วยกอดผมให้น้องผมดูหน่อยครับ
อ่า
ฮะ
จะดีเหรอครับ
ดีครับจุ๊บหน้าผากเลยครับ
มึงเขาแจ้งตำรวจแท้ถ้าเจ้าเฮ็ดอ่ะอหย่างค่อยคุยมาบักโดนหนึ่งโอ้ ให้บ่ได้จักยีเจ้าเฮ็ดก็ข่อยจังสิบ่บ่ได้
ได้ได้ไหมครับ
อ่าคนเยอะแยะครับอายเขา
ไม่มีใครเห็นครับมีแค่เราสาม
เฮ้ยมันบ่ได้ครับอ่าสมัยนี้เขาโกอ่าโกเตอร์เตอร์แล้วครับ อืม
ใช่ครับเราเราต้อง
แปลว่าแปลว่าอะไรครับ
go inter ครับ เราต้อง go inter ครับ
อ๋อ
ครับ อยากกี่เอ้ยสัน เฮ้ยมันมันบ่
อ่า
เฮ้ยให้เกียรติผู้หญิงเขาบ่เอาอ่ะเอาเอาอ๋อเขาเป็นกุลสตรีไทยเข้าใจบ่
ครับ หรือว่าคุณจะกอดผมหรือว่าจะผมกอดคุณครับ
เฮ้ย
เอ้ยมึงจะดันกูทำไมวะน้อง
เอาเอาดันออกไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอายอายเอ้ย
ไอ้ยสมพีใจเย็นน้องน้องใจเย็นน้องอาวุธไม่ต้องโชว์เว้ย
ผิดผิดผิด ผมบ่ได้สู้ผมสิปกป้องเขาเว้ย
ต้องกอดด้วยเหรอครับ
เฮ้ย
ใช่ครับเราเป็นคนอังกฤษครับเรามาจากต่างประเทศครับ
นี่ครับผมบอกฝรั่งกับเป็นเด้
จุ๊บด้วยครับอืมแบบนี้ด้วย ไม่ใช่ครับน้องไม่ใช่มึงครับไอ้เอ๋อ
เอาเฮ้ย
จุ๊บเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับก่อนแล้วจุ๊บด้วยครับ
จะโดนใครตีไหมครับเนี่ย
ไม่โดนครับ
โอ้แจ็คกี้
ไปแล้วครับแค่นี้นะครับ ไปแล้วครับ
ครับครับบ๊ายบายครับที่รักครับบ๊ายบายครับที่รักแจ็คกี้
ครับบ๊ายบายครับ ไอ้น้อง
เอาเอาคอยขึ้นบนไดกอด
ไม่มึงให้กูก่อนแล้วกลิ่นตัวเขาติดกูแล้ว
เอา เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงค่อยไป กอดเขาทีหลังไงน้องชาย
โอ้ โอ้
เจอรอบหน้ามึงก็ได้เบอร์เขาแล้ว
มันสิได้พ่อบ่โอ้เอาเบอร์กับบ่ได้
เจอรอบหน้าไง
อิหยังว่าเบอร์กับบ่ได้
มึงตีตู้ยังเนี่ย
ยังยังเดี๋ยวได้เบิกเพชรแป๊บนึง
เออไปตีตู้ไป
โอ้บ่พาแทง